ในโลกยุคใหม่ที่การป้องกันประเทศไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงแค่ความสามารถในการยิงโจมตี แต่ยังรวมถึงความเร็ว ความคล่องตัว และความอัจฉริยะของเทคโนโลยี เครื่องบินรบ F สามสิบหก ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอนาคตที่ทั่วโลกจับตามอง มันคือเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของทุกเครื่องบินที่เคยมีมา ทั้งในเรื่องของความเร็ว การพรางตัว และระบบควบคุมอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ทั้งหมดถูกรวมไว้ในชื่อเดียว F สามสิบหก Future Predator ในอดีตโลกเคยยกย่องเครื่องบินรุ่น F สิบหก F ยี่สิบสอง และ F สามสิบห้า ว่าเป็นตำนานแห่งองค์การทหารอากาศ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ F สามสิบหก เครื่องบินรบเจเนอเรชันใหม่ที่ไม่ได้มาเพียงเพื่อแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่า แต่คือการปฏิวัติวงการบินทางทหารโดยสมบูรณ์ F สามสิบหก แตกต่างจาก F สามสิบห้า และเครื่องบินล่องในรุ่นอื่น ๆ อย่างสิ้นเชิง เพราะมันไม่ได้ถูกพัฒนามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพจากของเดิม แต่ถูกสร้างขึ้นใหม่ตั้งแต่จุดเริ่มต้น โดยวิศวกรจากสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรที่เชี่ยวชาญในด้าน เอ ไอ QuantumComputing และการออกแบบอากาศยานขั้นสูง หนึ่งในคุณสมบัติเด่นที่สุดของ F สามสิบหก คือระบบควบคุมอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบที่สามารถประเมินสถานการณ์และตอบสนองได้เร็วกว่าสมองมนุษย์ นักบินจึงไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง ระบบ เอ ไอ ภายในสามารถคำนวณเส้นทางหลบหลีก ตรวจจับศัตรู และตัดสินใจโจมตีโดยไม่ต้องพึ่งพาคำสั่งจากมนุษย์ แต่ยังคงมีระบบควบคุมสำรองที่ให้นักบินสามารถเข้ามาแทรกแซงได้เสมอ F สามสิบหก ถูกออกแบบให้บินด้วยความเร็วเหนือเสียงถึง สี่ เท่า หรือมากกว่า Mach สี่สามารถเข้าและออกจากเขตอันตรายได้ภายในพริบตา ตัวโครงสร้างผลิตจากวัสดุผสมคาร์บอนนาโนทูบและโลหะเบาพิเศษที่สามารถทนความร้อนได้สูงโดยไม่บิดเบี้ยว เทคโนโลยีการพรางตัวแบบ Adapt ซี อี Stealth ที่ใช้ใน F สามสิบหก ช่วยให้มันสามารถกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน และยังสามารถหลบเลี่ยงเรดาร์ของศัตรูได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกทั้งยังมีระบบปล่อยสัญญาณลวงเพื่อทำให้ศัตรูเข้าใจผิดในตำแหน่งจริงของตัวเครื่องในด้านอาวุธ F สามสิบหก มาพร้อมระบบอัจฉริยะที่สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถี เลเซอร์ หรือแม้กระทั่งกระสุนพลังงานแม่เหล็กที่สามารถทะลุกำแพงเหล็กได้ในเสี้ยววินาที ระบบล็อกเป้าแบบใหม่สามารถตรวจจับและติดตามวัตถุเคลื่อนไหวได้หลายร้อยเป้าหมายพร้อมกัน และสามารถโจมตีศัตรูได้อย่างแม่นยำถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจคือความสามารถในการบินระยะไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆ ด้วยเทคโนโลยี Hybrid Propulsion Engine ที่ใช้ทั้งพลังงานไฟฟ้าและไฮโดรเจน F สามสิบหก สามารถบินได้นานกว่า สิบสอง ชั่วโมง และยังชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์ขณะบินได้อีกด้วย ลดต้นทุนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมห้องนักบินของ F สามสิบหก ถูกออกแบบให้รองรับระบบ Reality และ เอช ยู ดี แบบ สามร้อยหกสิบ องศา นักบินสามารถมองเห็นสนามรบแบบเรียลไทม์ พร้อมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับศัตรูผ่านเครือข่ายข้อมูลควอนตัมที่เชื่อมต่อทั่วโลก ระบบสื่อสารสามารถติดต่อกับดาวเทียมทั่วโลกผ่านคลื่นความถี่ที่ไม่สามารถถูกดักฟัง พร้อม เอ ไอ วิเคราะห์การสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามเพื่อคาดการณ์การเคลื่อนไหวล่วงหน้าได้ถึง สิบ นาที ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งในยุคสงครามข้อมูล นอกจากนี้ F สามสิบหก ยังมีระบบป้องกันตนเองแบบ Fully React ซี อี ที่สามารถประเมินวิธีการโจมตีและปล่อยอาวุธต่อต้านมิสไซล์โดยอัตโนมัติ เพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้สูงกว่ารุ่นอื่นหลายเท่าอีกหนึ่งฟีเจอร์สำคัญคือความสามารถในการบินแบบไร้นักบิน F สามสิบหก สามารถทำหน้าที่เป็นโดรนรบขนาดใหญ่ที่ควบคุมจากระยะไกล หรือปล่อยให้ AI ควบคุมโดยอิสระ ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การเจาะลึกเข้าไปในเขตศัตรูหรือปฏิบัติการลาดตระเวนเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตาม ความล้ำสมัยนี้ย่อมมาพร้อมกับราคาที่ไม่ธรรมดา โดย F สามสิบหก มีมูลค่าต่อหน่วยประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่สำหรับหลายประเทศ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่า โดยเฉพาะชาติที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างชาญฉลาดในปี สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่าหลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจอย่างเป็นทางการในการจัดซื้อ F สามสิบหก โดยเฉพาะประเทศในยุโรปและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะที่สหรัฐอเมริกาเองก็มีแผนจะติดตั้ง F สามสิบหก ในทุกกองบินหลักภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ทางทหารครั้งใหญ่ของโลก ยุคใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ยุคที่เทคโนโลยีจะเป็นตัวกำหนดผลของสงคราม ไม่ใช่จำนวนทหารหรืออาวุธเพียงอย่างเดียว F สามสิบหก จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งสงครามที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ปัญญาประดิษฐ์ และการตัดสินใจอย่างแม่นยำ คำถามคือ ประเทศไทยพร้อมหรือยัง จะเลือกเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีด้วยตนเอง หรือเป็นเพียงผู้ซื้อที่ตามหลังโลกอยู่เสมอ เพราะนี่ไม่ใช่แค่คำถามเกี่ยวกับอาวุธ แต่คือคำถามเกี่ยวกับอนาคตของชาติ หลายประเทศทั่วโลกต่างเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของโครงการ F สามสิบหก อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะประเทศที่มีการเผชิญกับภัยคุกคามอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในตะวันออกกลาง เอเชียตะวันออก หรือแม้แต่ในยุโรปตะวันออกซึ่งสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การมีเครื่องบินรบที่สามารถตอบสนองได้ในทุกสถานการณ์ ถือเป็นสิ่งจำเป็นในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ ด้วยความสามารถที่หลากหลายและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ F สามสิบหก จึงไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องบินรบอีกหนึ่งรุ่น แต่คือแพลตฟอร์มที่สามารถปรับตัวตามยุทธศาสตร์ในแต่ละประเทศหนึ่งในจุดเด่นที่ถูกยกย่องคือระบบ Mission Adaptive Loadout หรือการติดตั้งอาวุธและอุปกรณ์เฉพาะภารกิจโดยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนโหลดอาวุธได้ตามลักษณะเป้าหมาย เช่น หากต้องเข้าสู้ในพื้นที่ภูเขา ระบบจะเลือกใช้อาวุธพิสัยใกล้และการพรางตัวขั้นสูง หรือหากเป็นภารกิจระยะไกลในทะเล ระบบก็จะเตรียมอาวุธต่อต้านเรือรบและระบบป้องกันขีปนาวุธไว้โดยอัตโนมัติ ความสามารถนี้ช่วยลดเวลาการวางแผนและเพิ่มความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินอีกด้านหนึ่งที่ทำให้ F สามสิบหก แตกต่างคือ AI Wingman หรือระบบเครื่องบินคู่บินเสมือน ที่ควบคุมโดย AI อิสระ ซึ่งสามารถบินร่วมกับ F สามสิบหก หลักได้มากถึง สี่ ลำ ทำหน้าที่สนับสนุนการรบ โจมตีเป้าหมายล่อ หรือป้องกันภัยทางอากาศ การมีฝูงบินที่ควบคุมโดย AI จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงพื้นที่ศัตรูโดยไม่เสี่ยงต่อชีวิตนักบิน อีกทั้งยังช่วยให้ F สามสิบหก กลายเป็นศูนย์ควบคุมทางอากาศขนาดย่อมที่สามารถสั่งการฝูงบินโดรนได้ในขณะปฏิบัติการจริงเทคโนโลยีควอนตัมที่ฝังอยู่ในระบบประมวลผลของ F สามสิบหก ยังช่วยให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลในเวลาเสี้ยววินาที ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ แรงลม สัญญาณวิทยุ การเคลื่อนไหวของศัตรู หรือแม้แต่พฤติกรรมทางการบินที่ผ่านมา AI จะวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้เพื่อคาดการณ์แนวโน้มของศัตรูและเสนอแผนการโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้ F สามสิบหก ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการต่อสู้ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางปัญญาที่สามารถคิด วิเคราะห์ และวางแผนได้ด้วยตนเองอีกด้านหนึ่งของนวัตกรรมที่สำคัญคือเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย ระบบ Autonomous Evasion Recovery ทำให้ F สามสิบหก สามารถหลบหลีกและฟื้นตัวจากการถูกโจมตีได้แม้ในสภาวะนักบินหมดสติหรือขาดการควบคุม ระบบจะประเมินความเสียหายอัตโนมัติและหาทางกลับฐานหรือจุดลงจอดฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัย หากไม่สามารถกลับได้ ระบบจะทำการถ่ายทอดข้อมูลทั้งหมดไปยังศูนย์ควบคุมภาคพื้นเพื่อป้องกันการสูญเสียข้อมูลสำคัญด้านการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ F สามสิบหก ได้รับการออกแบบให้สามารถประสานงานกับกำลังทหารภาคพื้นดิน กองเรือ และระบบอาวุธอื่น ๆ ผ่านเครือข่าย Military Internet of Things วงเล็บเปิด ไม วงเล็บปิด ซึ่งสามารถรับส่งข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ ช่วยให้ผู้บัญชาการสามารถวางแผนกลยุทธ์แบบ Dynamic Battlefield Management โดยมีข้อมูลจากทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนและทันเวลา ยุทธศาสตร์แบบนี้จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี ลดความสูญเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพในสนามรบหนึ่งในเทคโนโลยีที่น่าทึ่งที่สุดของ F สามสิบหก คือระบบ Biometric Interface ที่สามารถตรวจวัดสภาพร่างกายและจิตใจของนักบินตลอดเวลา เช่น ความดันโลหิต ระดับออกซิเจน อัตราการเต้นของหัวใจ และระดับความเครียด ข้อมูลเหล่านี้จะถูกวิเคราะห์เพื่อปรับสภาพแวดล้อมในห้องนักบินให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมที่สุด เช่น หากนักบินเริ่มเหนื่อยล้า ระบบจะลดแสงหน้าจอ ปรับระดับเสียงคำสั่ง และเพิ่มการควบคุมจาก AI เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระ อีกทั้งยังสามารถแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ภาคพื้นถึงความเสี่ยงทางสุขภาพของนักบินได้ล่วงหน้าในด้านการฝึกฝนนักบิน ระบบจำลองการบินด้วยเทคโนโลยี เอ็กซ์ อาร์ วงเล็บเปิด Extended Reality วงเล็บปิด ที่เชื่อมต่อกับระบบจริงของ F สามสิบหก ทำให้นักบินสามารถฝึกบินเสมือนในสนามรบที่ซับซ้อนได้ก่อนออกปฏิบัติจริง ลดโอกาสเกิดความผิดพลาดจากประสบการณ์ที่ไม่เพียงพอ และช่วยให้สามารถฝึกตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินในรูปแบบต่างๆ ได้หลากหลายยิ่งขึ้นขณะที่หลายประเทศกำลังเร่งเจรจาเพื่อจัดหา F สามสิบหก มาเสริมศักยภาพทางทหารของตน ประเทศไทยเองก็ควรพิจารณาว่าเราจะวางตำแหน่งของเราไว้ตรงไหนในสมรภูมิแห่งอนาคต เราจะเป็นประเทศผู้พัฒนาเทคโนโลยีเองหรือจะเป็นผู้ซื้อที่ต้องพึ่งพาผู้อื่นตลอดไป การลงทุนในเทคโนโลยีขั้นสูงไม่เพียงแต่เป็นการยกระดับความมั่นคงของชาติ แต่ยังส่งเสริมเศรษฐกิจ สร้างงานให้กับวิศวกร นักวิจัย และผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีในประเทศอย่างมหาศาลหลายเสียงในสังคมอาจตั้งคำถามว่าทำไมต้องลงทุนมหาศาลในเทคโนโลยีการทหาร ในขณะที่ประเทศยังเผชิญกับปัญหาภายในอื่น ๆ แต่ต้องยอมรับว่าความมั่นคงคือรากฐานของการพัฒนา หากประเทศไม่สามารถปกป้องตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นภัยจากการรุกรานหรือภัยไซเบอร์ ก็ย่อมไม่สามารถพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม หรือแม้แต่ระบบสาธารณสุขได้อย่างยั่งยืน F สามสิบหก จึงไม่ใช่แค่โครงการของกองทัพ แต่คือสัญลักษณ์ของการตัดสินใจครั้งสำคัญในอนาคตของชาติท้ายที่สุดแล้ว F สามสิบหก คือการรวมเอานวัตกรรมจากทุกแขนงของวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมมาหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียว เครื่องบินที่ไม่ใช่แค่บินได้เร็วหรือหลบเรดาร์ได้ดี แต่มันคือสมองกลที่สามารถคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจในสนามรบได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และที่สำคัญ มันคือบททดสอบว่าชาติใดจะสามารถก้าวเข้าสู่ยุคแห่งสงครามอัจฉริยะได้อย่างแท้จริง